สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอูน้ำไส้คลิปแรกเด้อครับผมเลขดับสองสำนักเนาะครับหรือว่าเลขบ่มานำกันนี่แหละครับ กะ มานำสายฝนนี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่เถียงนาเฮา กะสิได้ยินเสียงฝนลิ่นใส่หลังคาจักหน่อยเด้อครับท่านผู้ชม กะขออภัยทุกท่านครับ ช่วงนี้กะพายุเข้าเนาะครับหน้าฝนนิดหน่อยครับ แต่ยังบ่ตกแรงครับผมอูน้ำไส้กะรีบมาอัดให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพี่ครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันมานํกันเด้อครับ ในงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับ นี่แหละครับตามต่องวดด่วนๆครับ ลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขก็ มีเขามีลุ้นเนาะครับหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเขามาเรื่อยๆครับ ลองเบิ่งครับรอลุ้นครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็ ฝนตกค่ำแล้วครับท่านผู้ชม ตกบ่ค่อยแห้งปานใดแล้วครับท่านผู้ชมป่าเขาเขียวๆเนาะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่าน ได้เบิ่งไปนำกัน นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขพออ่าบางพี่งวดที่ผ่านมาเนาะครับเพิ่นให้ อ่าสองตัวมาหนึ่งตัวประมาณนี้ครับ เพิ่นก็ เข้าอยู่เด้ครับท่านผู้ชม เข้าหาครับผมเลขออกหกหาเข้าบนครับเป็นบนรางของเพิ่นสองตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่าบ่มานำกัน นี่แหละครับเอา ลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ มักกะจัดขัดกะผ่านครับผมก็เอางวดเก่ากับงวดใหม่ มาเทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับ ผิดพลาดหม้องใดกะขอโทษขออภัยเด้อครับผมสิซอยกันปรับปรุงแก้ไข ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลข ฝากติดตามลาวพัฒนาอน้ำโชคให้อูน้ำชัยเด้อครับจะ ลงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแนวทางตัวเลขพ่อใหญ่ ตำลาวพ่อใหญ่ เอารอลุ้นครับเลขลาวพ่อใหญ่งวดว่าหันกะ เข้าเทิงบนเทิงล่างครับ เดินดีมาก หลายงวดแล้วครับแนวทางตัวเลขตำลาวพ่อใหญ่ มักกะจัดคัดกะพานครับ ทั้งไทยทั้งลาวด้วยครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งนำกันครับ เป็นไดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี ทางช่องครับฝนตก ดีบ่ครับอยู่นี่ตกซุมื้อแล้วครับท่านผู้ชม ลมกะ บ่ค่อยปานใดแต่ว่าฝนนี่ มาได้ทุก เวลาครับ ทั้งลมทั้งฝนก็บ่เป็นตาคือครับยังดีครับที่มีฝนอยู่ เย็นสบายดีครับพอได้อัดคลิปเครื่องบ่ฮ้อนเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดี มื้อนี้ก็สิได้กลับไปบ้านออมนำโชคเด้อครับพา เอฟ ซี ทางช่องไปเปลี่ยนวิวธรรมชาติอยู่ทางพุ่น หาวิวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ นี่แหละครับกับวันพุธสิได้พาออมนำโชคไปฉีดยา วัคซีนเนาะครับ อยู่บ้านห้วยยางก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าบ้านออมนำโชคมีอนามัยก็พอดีก็เลยพากันกลับไปหาวิวพร้อม ก็ฉีดยาเรียบร้อยก็สิได้กลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมพา เอฟ ซี ทางช่องกลับมาบ้านเฮาอีกคือเก่าครับ ก็กลับไปกลับมาเที่ยวไปเที่ยวมาแหล้วครับท่านผู้ชมช่วงนี้ครับ โรงพยาบาลอนามัยเพิ่นก็ย้ายมาบ่ได้ครับจะจั่งใดก็เลยได้กลับไปบ้านออมนำโชค นี่แหละครับเอา มาเบิ่งนำกันครับงวดเก่ากับงวดใหม่ เลขดับสองสำนักหรือว่าเลขไม่มาด้วยกัน พ่อบางพีกับพ่อนนทบุรีครับ นี่แหละครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ห้าแปดแปดห้าพ่อนนท์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับเป็นบนราง เอาลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับเพิ่นก็มาให้เรียบร้อยแล้วครับแนวทางตัวเลข นี่แหละครับที่อูน้ำชัยบ่งไว้หาก็คือสองตัวมาหนึ่งตัว มาหาครับผมเขาหาตรงๆสุดยอดครับ มาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดนำกันครับ งวดใหม่ล่าสุด พ่อบางพีกับพ่อนนทบุรีครับ นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งทับเก้าทับหกแปดนี่แหละครับ เลขไม่มาด้วยกัน พ่อบางพีงวดนี้ให้สี่สองสองสี่ พ่อนนทบุรี สองสามสามสองครับเป็นบนล่างครับนี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆเพื่อได้ให้ เอฟ ซี ทางช่องลดต้นทุนไปนำกันเนาะครับได้เลขเด่นไปตัวหนึ่งพร้อม เอาลองเบิ่งครับ บ่แดบ่นอนครับแนวทางตัวเลข หลากหลายเข้ามาเรื่อยๆครับตามต่องวดด่วนๆเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าลงคลิปล่าช้าแน่ก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ ฝนก็เริ่ม พ่วมหยุดเศร้า แล้วก็มาถึงหยุดถึงมาเรื่อยๆครับเป็นตกหยดๆไป ฝนซุมื้อนี้ ดียังบ่มาแบบหนักๆเนาะครับก็สั่นบ่ได้ยินเสียงอูน้ำชัยเลยครับ นี่แหละครับเลขดับสองสำนักเทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่แหละครับเห็นกันชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมถ้าผิดพลาดก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับปรุงให้เด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจอูน้ำชัยออมนำโชคให้เด้อครับ สิ ตั้งใจเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับสักวันก็ต้องได้ดีขึ้นมาเนาะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยครับเลขดับสองสำนักเลขไม่มาด้วยกันครับ งวดใหม่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับพ่อบางพี่เพิ่นให้สี่สองสองสี่ พ่อนนทบุรีให้สองสามสามสองครับ นี่แหละครับเอา ลองเบิ่งครับแนวทางตัวเลข มีเขามีหลุด ตามกันต่อครับ นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปที่สองนะครับอูนำชัยก็สิได้เปิดตัวเซียนใหม่นี่แหละครับ เพื่อน add ไอ ดี ไลน์โทรมาหาอูนำชัยเนาะครับอ่า ผมก็เลยต้องจัดให้แม่เพิ่นพร้อมงวดนี้ เอา ลองเบิ่งครับ อ่าหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเนาะครับเขามา ให้เปิดโอกาสให้เซียนใหม่ๆเพิ่นได้อ่าลงเวทีนำอูนำชัยเนาะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดหรือว่า อ่า เซียนต่างๆเนาะครับอยากขึ้นเวทีนำอูนำชัยก็จัดให้ครับผมเดี๋ยวผมลงให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขอะ เขามาได้เลยครับขอ สี่คู่วงสีเนาะครับ หรือบาเม็ดเดียว คลิปต่อไปนี่แม่ปักใต้รอดูได้เลยครับผม ทางพุ่นกะแม่นคือกันครับท่านผู้ชมคือยังพอสุราษเนาะครับ พอสุราษให้หกหาตรงๆไว้เลยล็อกบน อูนำชัยก็ตามต้องงวดแล้วครับมื้อวาน นี่แหละครับเอาลองเบิ่งครับเซียนเพิ่นกะ เขามาเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชม หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ ผมก็ตามให้ ยังบ่หยุดตามเด้อครับผมเขามาได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าบอก ไอ ดี ไลน์นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเบิ่งตัวเลขนำกันสะก่อนเนาะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือว่า เบอร์โทรที่จะติดต่อสอบถามเรื่องแนวทางตัวเลขหรือว่าอยากเป็นสะพานบุญ ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนี่ ไอ ดี ไลน์ มาพร้อมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า นี่แหละครับแนวทางตัวเลขได้ยินกันชัดเนาะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ นี่แหละครับแนวทาง ที่จะให้ เอฟ ซี ทางช่องอยากเป็นสะพานบุญนำข้อมูลตัวเลขทั้งไทยทั้งลาวได้หมดครับ ผมจะลงนำเสนอให้ด่วนๆครับผมเอาแคปหน้าจอได้เลยครับท้ายคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ขอบคุณพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีครับที่นำข้อมูลหรือว่าสูตรมาแบ่งปันให้อูนำชัยแล้วมาหาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้สุขๆมั่นๆเด้อครับผม ลำๆรวยๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ